ศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาว ศูนย์รวมพลังศรัทธาของเหล่าสาธุชนและคนไทยเชื้อสายจีน ที่ร่วมสานต่อเจตนารมณ์และตามรอยจริยวัตรอันงดงามของหลวงปู่ไต้ฮงหรือองค์ไต้ฮงกง ผู้เป็นต้นแบบของการดำเนินงานด้านสาธารณกุศล และสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาวแห่งนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของมูลนิธิ Pohtecktung ที่ต้องการสร้างศาสนสถาน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ และรองรับศรัทธาที่เพิ่มขึ้นของสาธุชน เนื่องจากศาลเจ้าไต้ฮงกงที่พลับพลาชัย ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่มาตั้งแต่ปี 2452 ถึง 2453 มีพื้นที่จำกัดเพียง 297.1 ตารางวา ไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้มาสักการะที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี ในวาระครบรอบ 110 ปีมูลนิธิ Pohtecktung ในปี 2563 นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ พร้อมคณะกรรมการจึงมีมติเห็นชอบให้ใช้ที่ดินขนาด 4 ไร่ 17 ตารางวา บริเวณด้านหลังสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ริมถนนเจริญราษฎร์ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร สร้างเป็นศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาว โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และลงเสาเอกเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 สิ่งที่น่าประทับใจคือพลังศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน และผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศที่ร่วมบริจาคและสนับสนุนการก่อสร้างศาลเจ้าอย่างไม่ขาดสาย ทำให้โครงการนี้ดำเนินมาจนใกล้แล้วเสร็จในวันนี้ ศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาวได้รับการออกแบบร่วมกันโดยสถาปนิกชาวจีนและชาวไทย ให้เป็นศาลเจ้าแห่งใหม่กลางเมืองหลวง โดยรูปแบบของสถาปัตยกรรมจีนตอนใต้แบบแต้จิ๋วที่โอ่โถงงดงามในทุกรายละเอียด ประกอบด้วยอาคารหลักคือศาลเจ้าสูง 2 ชั้น นอกจากนี้ยังมีอาคารอเนกประสงค์ ที่จอดรถใต้ดิน และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รองรับสาธุชนทุกเพศทุกวัย รวมพื้นที่ใช้สอยกว่า 11,000 ตารางเมตร ในวันที่ 31 มีนาคม 2567 ได้มีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญองค์ไต้ฮงกงหินหยกขาว ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ความสูงรวมฐาน 4 เมตร 20 เซนติเมตร น้ำหนักรวม 51.5 ตัน พร้อมด้วยองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ตี่จังอ้วงผอศักดิ์มาประดิษฐานภายในศาลเจ้า และต่อมาในวันที่ 19 มกราคม 2568 ได้จัดพิธีเบิกเนตรอันศักดิ์สิทธิ์ โดยอัญเชิญคณะสงฆ์จีนจากวัดมังกรกมลาวาสมาประกอบพิธีตามธรรมเนียมดั้งเดิม ในบรรยากาศอันเปี่ยมด้วยพลังศรัทธา ล่าสุดในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกอันศักดิ์สิทธิ์ โดยนิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่จากวัดสำคัญต่างๆ มาร่วมประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล และเพิ่มพลังความศักดิ์สิทธิ์ให้กับศาลเจ้าแห่งใหม่นี้ ภายในศาลเจ้ายังได้รวบรวมงานศิลปะประติมากรรมหินแกะสลักฝีมือศิลปินชื่อดังจากจีน เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ ประวัติหลวงปู่ไต้ฮง และองค์เทพเจ้าต่างๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสักการะบูชาแล้ว ยังตั้งใจให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และงานศิลปะสำหรับคนรุ่นหลัง เพื่อให้เยาวชนและผู้สนใจได้ศึกษาถึงความงดงามของศิลปะจีน และประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า โครงการก่อสร้างศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาว มีความคืบหน้ามาตามลำดับ ณ วันที่ 23 เมษายน 2568 โดยรวมแล้วเสร็จ 96.25% โดยงานที่แล้วเสร็จประกอบไปด้วยงานโครงสร้างอาคาร งานติดตั้งกระเบื้องหลังคาพร้อมประดับสันหลังคา งานติดตั้งประตูหน้าต่าง และงานสถาปัตยกรรมจีนต่างๆ บริเวณรอบตัวศาลเจ้าและอาคารอเนกประสงค์ ส่วนงานติดตั้งของงานตกแต่งประเพณีจีนทั้งสองอาคาร โดยรวมแล้วเสร็จ 97.10% โดยปัจจุบันงานประดับตกแต่งและการวาดลวดลายศิลปะที่งดงาม ใกล้แล้วเสร็จสมบูรณ์แบ่งเป็น งานตกแต่งประเพณีจีนอาคารศาลเจ้า 98.35% งานตกแต่งประเพณีจีนอาคารอเนกประสงค์ 90% งานองค์พระและงานหินประติมากรรม มีการประดิษฐานองค์หลวงปู่และองค์เทพ และงานแกะสลักหินเรื่องราวของหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อย กำลังดำเนินงานติดตั้งหินประติมากรรมตกแต่งในส่วนอื่นๆ โดยรวมแล้วเสร็จไปกว่า 74% งานปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โดยรวมแล้วเสร็จ 76% ศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาวแห่งนี้ คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้สาธุชนได้เข้ากราบไหว้สักการะภายในปี 2568 นี้ นับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่ได้สร้างอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ เพื่อระลึกถึงคุณความดีของหลวงปู่ไต้ฮง ผู้เป็นแบบอย่างแห่งการเสียสละและความเมตตา ศาลเจ้าแห่งใหม่นี้ไม่เพียงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นการสืบสานปณิธานอันแน่วแน่ในการช่วยเหลือสังคม และสร้างสรรค์คุณความดีโดยไม่เลือกเชื้อชาติและศาสนา ตามแนวทางที่หลวงปู่ไต้ฮงได้วางรากฐานไว้ มูลนิธิป่อเต็กตึงมีความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างศาลเจ้าไต้ฮงกงหยกขาว ให้เป็นแลนด์มาร์คทางศาสนา และวัฒนธรรมแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร ที่จะเป็นพุทธสถานอันทรงคุณค่า แหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม และศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ปณิธานความดีงาม เพื่อสืบทอดและส่งต่อคุณธรรมจากรุ่นสู่รุ่น ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด